เก้าอี้นั่งเล่นคอมครับ ซื้อมา ตั้งแต่ สามพัน กว่าบาท อันนี้ยี่ห้อจีนนะครับ ก็ยี่ห้อที่เป็นแบรนด์เนี่ย มันจะขายกันอยู่ แปดเก้าพัน ถึง หนึ่งหมื่น บาท ทีนี้เนี่ย ณ ปัจจุบันเนี่ย ปี สองพันยี่สิบสอง เนี่ย ไอ้เก้าอี้จีนพวกนี้ครับ สไตล์เนี่ยที่เอามาประกอบเองนะ เก้าอี้นั่งเล่นคอมนะฮะ มันเหลือประมาณพันกว่าบาทเท่านั้นเอง พันต้นๆนะฮะ ถูกมาก จริงๆซื้อใหม่เลยก็ได้นะครับ แต่ว่า มันไม่มีพื้นที่แล้วที่บ้าน ก็เลย ซื้อหนังเบาะ มาจาก Shopee นะครับ มาซ่อม ร้อยกว่าบาทครับ สีไม่ตรงปกด้วย แต่ก็ นั่งเองครับ ก็น่าจะใช้ได้ ความยาว ก็ไม่ตรงเช่นกัน อ่า ทีนี้ก็ยังพอแก้ไขได้ครับ เดี๋ยวแบ่งครึ่ง แบ่งครึ่งแล้วเดี๋ยวทำการปัก เข้าไป แล้วเดี๋ยวลองดูว่าได้เรื่องหรือเปล่า ผมจะเอาแผ่นยาวฝั่งยาวไว้ด้านล่างนะครับ แล้วก็ส่วนที่ตัดเหลือเนี่ย ก็จะแบ่งใส่ แบ่งใส่ตรงนี้กับตรงนี้นะครับ จะทำการตัดก่อนนะครับ ไม่รู้กรรไกรจะคมพอที่จะตัดหรือเปล่า ตรงนี้ แล้วก็ ตรงนี้ กับตรงนี้ โอเค น่าจะพอดี ก็จะสภาพประมาณนี้นะครับ ไม่พอดี เล็กไปก็เดี๋ยวแปะเท่าจุดที่ขาดก็พอ ลอกเนี่ยตอนซื้อมาผมได้ลองลอกแล้วนะครับ ก็ถ้าใครซื้อลอกเบาๆนะครับ เพราะว่ามันเป็นสามชั้น มีชั้นกาว ชั้นกระดาษรองแล้วก็ชั้นหนังนะครับ ตรงนี้เนี่ยถ้าลอกแรงบางทีชั้นกาวมันหลุดตามกระดาษมานะครับ ทำให้เหลือแต่ชั้นหนัง ลองก่อนนะครับ อ้าว ลอกแผ่น ลอกแผ่นหนังเบาะเก่าหลุดตามขึ้นมาด้วยเลย โอเค ถ้างั้นผมต้องแปะจริงละ ทาบรองไม่ได้แล้วครับ เสียละ ส่วนด้านล่างนิดหน่อย ถ้าใครที่จะซ่อมอย่างนี้นะครับ ก็เราแนะนำผมแนะนำว่าถ้าอย่างนั้นน่ะ เราลอกหนัง หนังผิวนอกที่มันเสียออกแล้วเลยดีกว่าครับ เพราะว่าเนี่ย คือตอนนี้ฝั่ง ฝั่งที่ผมแปะไปด้านแรกเนี่ยมันไม่ดูด เพราะว่าหนัง หนังของเบาะเนี่ยมันติดกาวขึ้นมา ทีนี้ลอกไม่ออก ลอกออกก็กาวจะเสียไปด้วย ผมก็เลยแปะไปเลย ช่างมันเดี๋ยวค่อย หา ชิ้นส่วนมา งั้นเดี๋ยวผมต้องแบ่งชิ้นส่วนมาปะเพิ่มนิดหน่อย อืม จากที่จะได้เต็มแผ่นก็เลยไม่เต็มแผ่นนะฮะ ผมทาบก่อน โอเค แม่จริงๆ ถ้ารู้ว่าไซส์มันเป็นอย่างนี้ครับ ผม ซื้อมาสาม ซื้อสักสองสามแผ่นเลยก็ได้ อันนี้ผมลองดูก่อนนะครับของร้านนี้ เนี่ยครับ ร้อยกว่าบาท แค่พอนั่งได้ ไม่สะดุดก้น ก็เดี๋ยวลองดูครับว่าจะนั่งได้สักกี่สัปดาห์ เดี๋ยวผมเล็มตรงนี้มาซ่อม ตรงนี้มันเกินนะครับในส่วนสีดำ แต่ผมเล็มมาซ่อมหน่อย กาวน่าจะ อ่ะ กาวติดลงไปที่เบาะแล้วครับ ยกขึ้นไม่ได้ละ กาวเหนียวจัด โอเคช่างมัน ก็ดูจากสภาพครับ คิดว่า นั่งทุกวันเนี่ย สัก หนึ่งสัปดาห์ ก็ดูว่าจะเข้ารูปเข้ารอย หรือว่า จะกลับมาพังหนักกว่าเก่านะครับ ก็คงไม่ซื้อหนังมาทำใหม่แล้วล่ะครับ เพราะว่าซื้อใหม่ดีกว่า อยู่ประมาณ พันหนึ่งพันสอง เองครับ ลดบ่อยมากในแอปพวกนี้นะครับ อ่า ก็ ลองรีวิวแต่เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ